รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ บี เอ เอส เอฟ คูโบต้า พลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันจันทร์ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ปุกแต่โบมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เช้าวันนี้เราเริ่มต้นกันที่ข่าวนี้เลยค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ชี้ว่าผลในการลดต้นทุนการผลิตข้าว ส่งผลให้ชาวนานั้นก็สามารถที่จะลดต้นทุนได้ เฉลี่ยได้นะคะกว่า หนึ่งพัน บาทต่อไร่ค่ะ โดยตั้งเป้านะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเดินหน้าโครงการแปลงสาธิตลดต้นทุนการผลิตข้าว แปลงใหญ่เป้าหมายจุดละ ห้าร้อย ไร่นะคะ โดยคาดว่าเกษตรกรนั้นจะสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้น หนึ่งพัน บาทต่อตันค่ะ นายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้กรมข้าวนะคะ แล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรดำเนินการส่งเสริมการลดต้นทุนการผลิตข้าวนั้น ตอนนี้ได้เริ่มดำเนินโครงการนำร่อง โดยการพัฒนากรรมวิธีในการปลูกข้าวแบบประณีต ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีเป้าหมายเพื่อลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตต่อไร่ในเชิงธุรกิจครบวงจร ตั้งแต่การผลิตการรับรองคุณภาพและการตลาดรวมทั้งการดำเนินการพัฒนาชุมชนให้เป็นจุดเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยี ซึ่งชาวนาที่เข้าร่วมโครงการนั้นสามารถลดต้นทุนการผลิตข้าวได้จริง ทั้งในเขตชลประทานและเขตทำน้ำฝนนะคะ และเขตนาน้ำฝนค่ะ นอกจากนี้นะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการส่งเสริมแนวทางการปฏิบัติให้แก่เกษตรกรคือ หนึ่ง ต้องใช้พันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับพื้นที่สามารถเพิ่มผลผลิตได้ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อไร่สอง ต้องใช้เมล็ดพันธุ์มีคุณภาพอัตราการใช้ และวิธีการปลูกที่เหมาะสมกับพื้นที่ สามารถลดต้นทุนได้ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทต่อไร่ สาม ต้องลดการใช้ปุ๋ยเคมี สามารถลดต้นทุนได้ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อไร่ สี่ ต้องลดการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูข้าว สามารถลดต้นทุนได้ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อไร่ ห้า ต้องลดการสูญเสียระหว่างการเก็บเกี่ยวและหลักการเก็บเกี่ยว สามารถลดการสูญเสียได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อไร่ หก คือต้องทำบัญชีฟาร์ม เพื่อบันทึกรายละเอียดรายรับรายจ่าย จากการปลูกข้าวและรายจ่ายทั้งหมดในครัวเรือน สามารถควบคุมการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ซึ่งเมื่อชาวนาปฏิบัติตามคำแนะนำจะสามารถลดต้นทุนได้อย่างต่ำ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่ หรือเพิ่มผลผลิตได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อไร่ รวมเป็นเงิน หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาทต่อไร่ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีเป้าหมาย จัดทำโครงการแปลงสาธิตลดต้นทุนการผลิตข้าวแปลงใหญ่ หรือการทำนาแบบประณีต พื้นที่เป้าหมายจุดละ ห้าร้อย ไร่ จำนวน เก้า ชุมชนต่อจังหวัด มีการส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ศูนย์ข้าวชุมชนจำนวน สิบเอ็ด จังหวัด ห้าสิบห้า หมู่บ้าน ให้เป็นหมู่บ้านลดต้นทุนการผลิตข้าวที่สามารถวิเคราะห์ ทดสอบหาสาเหตุที่ทำให้ต้นทุนการผลิตข้าวสูง พร้อมทั้งหาแนวทางในการลดต้นทุนการผลิตข้าวที่เหมาะสม กับหมู่บ้านของตนเองได้ เป็นผลให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนั้นจะมีรายได้สุทธิเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน บาทต่อตันค่ะ
มาต่อกันที่กิจกรรมดีๆนะคะของทางด้านกรมส่งเสริมการเกษตรกันค่ะได้มีการเปิดตัวนะคะโครงการภาครัฐร่วมใจค่ะช่วยเหลือเกษตรกรไทยสู้ภัยแล้งนะคะหวังเพื่อที่จะให้เกษตรกรรับมือกับสถานการณ์น้ำแล้วก็ปริมาณน้ำต้นทุนค่ะรวมถึงการงดปลูกข้าวนาปรังนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมชัยนาท อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท พลตำรวจตรีอินทรัตน์ยอดบางเตย ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดโครงการช่วยเหลือเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาครัฐร่วมใจช่วยเหลือเกษตรกรไทยสู้ภัยแล้ง พร้อมกล่าวว่าเพื่อรณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรทราบถึงสถานการณ์น้ำและปริมาณน้ำต้นทุน รวมถึงการงดปลูกข้าวนาปรังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาและลุ่มน้ำแม่กลอง อีกทั้งยังเป็นการให้เกษตรกรได้รับรู้นะคะถึงความรู้และบริการจากหน่วยงานภาครัฐ ที่เป็นทางเลือกในการประกอบอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้ในช่วงฤดูแล้งสำหรับภายในงานมีการสาธิตการปลูกพืชฤดูแล้งได้แก่ ถั่วเขียว ปอเทือง และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยมีการมอบเมล็ดพันธุ์ให้กับตัวแทนเกษตรกร นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดนิทรรศการเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำและความจำเป็นในงานงดปลูกข้าวนาปัง ที่นิทรรศการนะคะเกี่ยวกับการจ้างแรงงาน การฝึกอาชีพในมาตรการเสริมได้แก่ การส่งเสริมอาชีพด้านปศุสัตว์ ด้านประมง การฝึกอาชีพในภาคการเกษตร และนอกจากภาคการเกษตรด้วยค่ะ ให้กับเกษตรกรได้รับความรู้และนำไปใช้เป็นอาชีพเสริม เพื่อที่จะสร้างรายได้ในช่วงฤดูแล้งตามที่ภาครัฐแนะนำสำหรับแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงฤดูแล้งมาตรการหลักในการจ้างแรงงานเกษตรก็คือ จะช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ในช่วงที่ว่างจากการทำนา ตลอดจนส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชตระกูลถั่วที่ใช้นะคะน้ำน้อยแทนการปลูกข้าวนาปรัง นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนให้มีการเลี้ยงเป็ด ไก่พื้นเมืองและปลาเพื่อให้เป็นรายได้เสริม รวมทั้งการให้ความรู้ด้านการฝึกอาชีพต่างๆ ที่จะเป็นทางเลือกสำหรับสร้างรายได้ในช่วงฤดูแล้งนี้ เกษตรกรก็ยังสามารถนำไปเป็นอาชีพเสริมนอกเหนือจากการทำนาได้อีกด้วย
นโยบายรัฐบาลเนี่ยมีความห่วงใยเกษตรกรซึ่งไม่สามารถจะปลูกนาปรังได้นะฮะและก็มีพื้นที่ที่แห้งแล้งดังนั้นรัฐบาลจึงพยายามที่จะดำเนินการที่จะให้ปลูกพืชใหม่มาทดแทนให้ได้ ซึ่งจะต้องมีความพอใจทั้งสองฝ่ายระหว่างเจ้าที่รัฐกับบรรดาเกษตรกรซึ่งวันนี้เกษตรกรชัยนาทมีความพอใจที่เราหมุนเวียนให้ไปปลูก ถั่วเขียวและก็มีตลาดให้เรียบร้อยหมดขณะนี้นะครับ
ทางรัฐบาลเองก็เป็นยังเป็นห่วงใยอยู่ ก็เลยให้โอกาสพี่น้องเกษตรกรที่ไม่ได้ทำนาปรังเนี่ยได้ทำกิจกรรมเสริม <coughs> ซึ่งมีหลายเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือว่าในที่ที่พอมีน้ำอยู่บ้างนั้น ก็อนุญาตให้นะครับเกษตรกรนะฮะปลูกข้าวโพดนะฮะเลี้ยงสัตว์ <coughs> ข้าวโพดหวานนะครับปลูกพืชผัก แล้วก็ปลูกพืชไร่ตระกูลถั่วซึ่งใช้น้ำน้อยมาก ในกรณีพืชไร่ตระกูลถั่วเนี่ยเป็นพิเศษนิดนึงก็คือว่า <coughs> ตลาดค่อนข้างจะดี แต่ว่าเมล็ดพันธุ์มีจำกัด ดังนั้นรัฐบาลก็เลยช่วยจัดหาเมล็ดพันธุ์มาให้ ที่จะให้พี่น้องเกษตรกรปลูกถั่ว
ช่วงหน้านะคะเราจะมาติดตามสถานการณ์การระบาดของไข้หวัดนกชนิดรุนแรงกันค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ซิงเกอร์เก็ตริช
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้มีประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งนะคะที่จำเป็นที่จะต้องมีการพูดคุยกันค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงประมาณสักต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะคะเราได้รับการรายงานนะคะจากหลากหลายประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นทางประเทศเยอรมันนะคะญี่ปุ่นเนเธอร์แลนด์แล้วก็ล่าสุดนะคะทางประเทศอังกฤษค่ะได้มีการรายงานถึงเรื่องราวของการระบาดนะคะของโรคไข้หวัดนกชนิดรุนแรงนะคะซึ่งต้องบอกว่าก็เป็นสายพันธุ์นะคะที่เป็นอันตรายต่อสัตว์ปีกและที่สำคัญนะคะสายพันธุ์นี้สามารถติดต่อจากสัตว์เนี่ยไปสู่คนได้ด้วยนะคะดังนั้นในเรื่องนี้นะคะทางด้านของกรมปศุสัตว์เองจะมีมาตรการในการคุมเข้มนะคะเรื่องของสัตว์ปีกอย่างไรบ้างวันนี้รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตค่ะรองอธิบดีกรมปศุสัตว์นะคะให้เกียรติมาพูดคุยกันนะคะตอนนี้ท่านรองอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านรอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะ
ะ
ค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านรองค่ะค่ะจากกรณีนะคะที่มีการรายงานนะคะเรื่องราวของการระบาดของโรคไข้หวัดนกชนิดรุนแรงนะคะ เอช ไฟว์ เอ็น เอท นะคะในหลายประเทศเลยทีเดียวค่ะตอนนี้ต้องขออนุญาตเรียนถามท่านรองนะคะว่าสถานการณ์การระบาดตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับผมก็ตอนนี้มีรายงานการระบาด ของ เอช ไฟว์ เอ็น เอท นะครับหรือ
ค่ะ
ค่ะ
เอช ห้า เอ็น แปด นี่นะครับ
ค่ะ
จากประเทศที่มีขององค์การระบาดสัตว์ระหว่างประเทศหรือ โอ ไอ อี รายงานมาก็มี ในประเทศในยุโรปอย่างเช่นเนเธอร์แลนด์นะครับอังกฤษ แล้วก็เยอรมนีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
รวมทั้งในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับในในใกล้ๆของของในเอเชียเราของเราเนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะท่านคะในส่วนสำหรับประเทศไทยนี้เรามีมาตรการในการป้องกันยังไงบ้างคะท่าน
ครับผมจะขอกล่าวว่าในประเทศเราเนี่ย วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่พบโรคไข้หวัดนกมาในประเทศเรามาครบหกปีพอดีเลยนะครับ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาของปี ห้าหนึ่ง นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยในส่วนนี้เนี่ยเรามีองค์ความรู้ในเรื่องของโรคไข้หวัดนกเนี่ยโดยเฉพาะ เอช ห้า เอ็น หนึ่ง เนี่ยนะครับ เป็นอย่างดีเพราะว่าเราถือว่าเราได้ผ่านในเรื่องของการควบคุมโรคจนจนได้รับ
ค่ะ
การยกย่องในเรื่องของการควบคุมโรคเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกรมปศุสัตว์ก็ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับก็คือในเรื่องของการกระตุ้นให้กับ ทางปศุสัตว์จังหวัดต่างๆแล้วก็ปศุสัตว์เขตและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ดำเนินการเหมือนเดิมนะครับก็คือในเรื่องของเอ่อการซักซ้อมแผนการปฏิบัติงานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในการแผนการปฏิบัติงานเนี่ยเราก็มีเป็นคู่มืออยู่แล้วว่า ในในเรื่องของโรคไข้หวัดนกเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างอันนี้ก็จะร่วมมือกันกันทั้งจังหวัดเลยเพราะว่าในเรื่องของโรคไข้หวัดนกเนี่ยเป็นลักษณะของ วาระแห่งชาตินะครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือทุกจังหวัดให้ความสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ เชิงรุกเนี่ยเราก็ต้องมีการเคาะประตูบ้านเลยละครับว่า มีบ้านไหนที่ช่วงนี้มีสัตว์ปีกป่วยตายอะไรต่างๆซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ทั้งอาสาปศุสัตว์และอสมกับอาสาสาธารณสุขนะครับ ช่วยเหลือโดยการที่ ในส่วนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีสัตว์ปีกป่วยตายผิดปกติเนี่ยก็จะต้องมีการเก็บตัวอย่างเพื่อส่งห้องปฏิบัติการและก็ดำเนินการ ในการควบคุมโรคโดยไม่ต้องรอห้องผลปฏิห้องจะรอผลจากห้องปฏิบัติการเลยนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีการส่งเสริมในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับให้เกษตรกรเนี่ยที่เลี้ยงสัตว์ปีกเนี่ย รู้ในเรื่องของ การเฝ้าระวังแล้วก็การดำเนินการในการปรับปรุง ในเรื่องของโรงเรือนอะไรต่างๆเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศหนาวกำลังเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่สัตว์เนี่ย จะอ่อนแออะไรเยอะก็จะต้องมีการดำเนินการในเรื่องของการดูแลในเรื่องของสุขลักษณะอะไรต่างๆให้ดีนะครับนอกจากนี้เนี่ยตอนนี้เรา
ค่ะ
ได้เข้มงวดในการนำเข้านำผ่านนะครับในเรื่องของซากสัตว์ สัตว์ปีกและสัตว์ปีกและซากสัตว์ปีกจากประเทศที่ มีการระบาดของโรคไข้หวัดนกซึ่งผมได้ลงนามไปแล้วตั้งแต่
ค่ะ
วันศุกร์นะครับอย่างเช่นห้ามนำเข้าสัตว์ปีกและซากสัตว์ปีกจากประเทศในยุโรปทั้งอย่างเช่นเยอรมันอังกฤษแล้วก็เนเธอร์แลนด์ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ท่านคะในส่วนนี้ค่ะ พูดถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะคะเขาจะมีวิธีการในการ
ค่ะ
ครับ
สังเกตสัตว์อย่างไรบ้างคะ ในการที่สัตว์จะกำลังติดโรคอะค่ะ
อ๋อคือในส่วนอันนี้นะครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าสัตว์ปีกเนี่ย มีอาการผิดปกติอย่างเช่นว่า ไม่กินอาหารนะครับมี
ค่ะ
มี มีเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นหวัดนะครับแล้วก็มีมีน้ำมูกมีเหมือนเหมือนเหมือนคนเป็นหวัดนะครับ
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ
หรือว่ามีอุจจาระเนี่ย
ค่ะ
เหลวแล้วก็เขียวเนี่ยนะครับก็ อาจจะไม่ใช่ โรคไข้หวัดนกอาจจะเป็นโรคอื่นๆก็ได้นะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นโรคอย่างอื่นของของสัตว์ปีกก็ได้ก็รีบแจ้งถ้ามีตายผิดปกตินะครับอย่างเช่น
ค่ะ
ค่ะ
ว่าตายเกิน
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ของฝูงเนี่ย
ค่ะ
อืม
ครับ มีอยู่ร้อยตัวมีตายเกินห้าตัวหรือมีอยู่สิบตัวเนี่ยตายสัก
ค่ะ
หนึ่งตัวนี่นะครับ
ค่ะ
ก็ควรจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดูเพื่อที่จะมามามาดูมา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 พิสูจน์ซากไปพิสูจน์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าสัตว์ที่ป่วยตายเนี่ยไม่ควรจะนำไปเป็นอาหารรับประทานในนี้
ค่ะ
อืมค่
นะครับ
อืมค่ะ
ะ ค่ะ
นะครับควรจะแบบว่า แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าแจ้งเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ไม่ทันเลยต่างๆมันใช้เวลาวันศุกร์อาจจะอะไรต่างๆก็ อาจจะต้องฝังนะครับ
ค่ะ
ไปเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
อย่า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 มามาเป็นรับประทานอาหารเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้ท่านรองฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้เลี้ยงปศุสัตว์ทั่วประเทศค่ะ ในการดูแลสัตว์เลี้ยงนะคะ ในช่วงเวลาการระบาดแบบนี้นะคะ
ครับ ครับผมก็ผมขอประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับ
ค่ะ
ถ้า ไม่ไม่ใช่สัตว์ปีกอย่างเดียวถ้าสัตว์
ค่ะ
ทั้งสัตว์ทุกชนิดนะครับ ว่า ในช่วงที่เปลี่ยนฤดูกาลอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่สัตว์เนี่ย จะ มีสุขภาพเนี่ยอ่อนแอลงเนี่ยก็มีเยอะก็เหมือนเหมือนกับคนนั่นแหละนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยดูแลในเรื่องของโรงเรือนเล้านะครับให้อย่างดีรวมทั้งเรื่องของอาหารน้ำนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการทำวัคซีน
ค่ะ
วัคซีนเนี่ย กรมปศุสัตว์เนี่ยมีดำเนินการให้อยู่ในในในสัตว์ใหญ่อย่างโคกระบือนะครับส่วนในสัตว์ปีกเนี่ยก็ในเรื่องของรายย่อยเนี่ยกรมปศุสัตว์เนี่ยก็บริการอยู่อย่างเช่นโรคหลอดนิวคาสเซิลหรือโรคโรคหลอดลมอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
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 เพราะฉะนั้นก็ขอให้ติดต่อนะครับเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ประจำตำบลหรือหรือปศุสัตว์อำเภอหรือเจ้าหน้าที่อาสานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้ามีสัตว์ปีกป่วยตายนะครับขอร้องว่าขอให้แจ้งนะครับเดี๋ยวนี้แจ้งง่ายนะครับ
ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่อยู่
อืมค่ะ
รอบๆอยู่แล้วนะครับ ที่บ้านท่าน
ค่ะเอาละค่ะนะคะขอบคุณนะคะท่านรองค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ครับครับด้วยค
สวัสดีค่
ะ
วามยินดีครับ
ะ
ค่ะท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์นะคะนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตค่ะในช่วงนี้นะคะน้องโบเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
ครับ
ค่ะ
ติดตาม The Farmer เกมเกษตรกรปีสองกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันแปรงสีฟันฟาร์ม by Farm Channel
เอาละค่ะได้เวลาของ The Farmer เกมเกษตรกรปีสองกันแล้วนะคะคราวนี้พาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์ข้าวชุมชนจังหวัดเชียงรายไปด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข สำหรับอีกขั้นตอนการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวของทีมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายก็คือการตัดข้าวพันธุ์ปนซึ่งทีมนี้ทำถึงห้าครั้งครั้งแรกในข้าวระยะต้นกล้า ครั้งที่สองระยะข้าวแตกกอ ครั้งที่สามระยะข้าวออกดอก ครั้งที่สี่ระยะข้าวโน้มรวง และครั้งที่ห้าระยะก่อนเก็บเกี่ยวข้าว โดยวันนี้เราจะไปดูการตัดข้าวพันปนครั้งที่ห้ารอบสุดท้ายก่อนเก็บเกี่ยวกัน
ครับวันนี้สมาชิกศูนย์ข้าวชุมชนเหนือคือจะมาตัดพันธุ์ป่น ซึ่งการตัดพันธุ์ป่นจะมีอยู่ห้าระยะครับคือแต่คือระยะกา ระยะแตกก่อ คือระยะเข้าออกดอกแล้วก็ระยะนมรวง ซึ่งนี่คือเป็นระยะสุดท้ายคือระยะเข้า ก่อนเก็บเกี่ยวครับซึ่งหน้าเข้าป่นคือจะมีคือลักษณะคือเข้าตีสูงกว่าพวกเนาะคือถือเขียวนะครับเม็ดจะเขียวเนาะ คือตรงนี้คือ ถ้าลักษณะเข้าที่ดีคือเข้ามันจะ คือมันจะสุกพร้อมกันหมดลักษณะเป็นแบบนี้ครับ แต่นี่คือข้าวป่น คือลักษณะคือจะเป็นมันมันจะ คือต้นเขียวและหรือต้นสูงกว่าคือข้าวยังไม่สุกเตี้ยเขาก็ตัดพันธุ์ผลออกทั้งหมดเพื่อจะได้เม็ดข้าวที่มีคุณภาพ พร้อมจำหน่ายเกษตรกรต่อไปซึ่งลักษณะเขาตัดพันธุ์ผลที่ดีแล้วเนี่ย คือเขาจะได้เม็ดข้าวที่มีคุณภาพเพื่อกระจายให้เกษตรกรในพื้นที่ และเกษตรกรทั่วไปเลยครับตรงนี้ครับ ถ้าจะมีพวกหญ้าพืชต่างๆเนาะเขาก็ตัดออกทั้งหมดครับเหลือเฉพาะข้าวตีเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีเท่านั้นครับ ที่เป็นพวกวัชพืชหรือข้าวป่นต่างๆเขาออกทั้งหมดครับ ว่าจะเป็นข้าวต้นเตี้ยหรือต้นสูงกว่าข้าวตีเป็นเม็ดพันธุ์ของเขาครับเขาตัดออกทั้งหมดครับตรงนี้ครับ
โดยหนึ่งไร่หนึ่งนาเนี่ยเราจะต้องใช้คนในการตัดเก็บข้าวปนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ แล้วมีต้นทุนเท่าไหร่ยังไง
ครับคือปกติคือเกษตรกรคือจะช่วยกันเนาะคือคือเอามือเอาแรงครับตรงนี้ครับคือเพื่อสร้างความสามัคคีด้วยกันก็คือบัดใจเป็น บัดเสี่ยงกะแรงนี่ครับจะจะลงแขกกันช่วยเหลือกันครับ ซึ่งเกษตรกรเขาช่วยเหลือกัน ได้มีความสามัคคีกันตรงนี้นะครับเกษตรกรต้องการทำเมล็ดพันธุ์ครับต้องตัดพันธุ์ผลให้ดีครับเพราะ ถ้าเขาบ่มีการตัดพันธุ์ผลแล้วมันเขาก็จะได้เม็ดพันธุ์เข้าตีบ่มีคุณภาพครับ เพื่อจำหน่ายเกษตรกรหรือจำหน่ายต่อไปเนี่ยมันก็จะ เป็นการย่าฮือพันธุ์ข้าวเขามีคุณภาพและเสียชื่อเสียงของศูนย์ข้าวชุมชนตำบลน้ำเหนือเขา ถ้าทำเม็ดพันธุ์ดีๆแล้วก็จะได้ เม็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพพร้อมจำหน่ายเกษตรกรต่อไปครับ
ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ทำให้เห็นว่าทีมนี้มีความพิถีพิถันอย่างมากในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้ได้คุณภาพจริงๆ เห็นแบบนี้แล้วก็มั่นอกมั่นใจในคุณภาพข้าวของทีมนี้ได้แน่นอน อย่าลืมร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับ ห้า ทีมในการแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรปี สอง สนับสนุนโดยกรมการข้าว โตโยต้า ฟาร์มชาแนล
ค่ะและสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะเราสามคนพร้อมกับทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วัชพืชในนาเนี่ยเขาสามารถเอาแปลงปุ๋ยได้เลยเขาบ่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับเพราะว่าเขาไถไถกบไว้ เพื่อมันประมาณสักกึ่งเดือนแล้วเอาน้ำเขาใส่ ใส่มักไว้ ไถข้างที่สอง ไถข้างที่สองมักไว้ ก็เวลาเขาใกล้เขาจะเขาจะปลูก ประมาณสี่ห้าวันเขาก็เตียก เตียกไว้เออประมาณสี่ห้าวันเขาก็ก็มาดำนะครับ